ขับขี่ปลอดภัยห่วงใยทุกการเดินทาง
อันไหนดีนะ เอาทั้งสองอันไป
ค่ะมาใส่นี่ค่ะ อ่า ลูกเตรียมของครบหรือยังคะ
ครบแล้วค่ะ
นะเราต้องเอาไปให้ครบนะคะ แล้วนี่มานี่สิ ลูกรู้ไหมคะว่าสิ่งหนึ่งนะคะที่เราต้องไม่ลืมเลยก่อนที่เราจะขับรถเดินทางไกลนั่นก็คือทราบไหมคะอะไร
ไม่ทราบค่ะ
<laughs> นั่นก็คือการตรวจรถก่อนที่เราจะเดินทางไกลนั่นเองค่ะ แล้วเราจะต้องตรวจเช็คอะไรบ้าง อืมอันดับแรกเลยนะคะนั่นก็คือเราจะเริ่มจากภายในรถก่อนค่ะ ระบบเบรกเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดค่ะถ้าเบรกไม่ได้ขึ้นมาขณะขับรถจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ดังนั้นเราควรสังเกตผ้าเบรกเสียงเบรกและน้ำมันเบรกให้อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ตลอดเวลาอย่างที่สองตรวจเช็คแบตเตอรี่รถยนต์เช็คให้ชัวร์ว่ายังใช้งานได้อยู่นะคะอย่างที่สามยากขึ้นมานิดค่ะระบบหล่อเย็น ระบบนี้เราควรตรวจสอบอยู่เสมอเช็คว่ายังมีน้ำในหม้ออยู่หรือเปล่าใช้งานได้ปกติหรือเปล่า อย่างที่สี่น้ำมันเครื่องเป็นส่วนหล่อลื่นที่จะทำให้เครื่องยนต์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพจึงควรหมั่นตรวจสอบระดับน้ำมันเครื่องยนต์อย่างสม่ำเสมอค่ะ มาดูกันที่ภายนอกรถกันบ้างนะคะ อย่างแรกคือยางรถยนต์สิ่งที่ควรตรวจเช็คคือลมยางอยู่ในปริมาณที่พอดีดูรอยแตกของยางและความลึกของดอกยางด้วยนะคะและอย่างสุดท้ายคือระบบสัญญาณไฟค่ะต้องเช็คเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางตอนกลางคืนควรตรวจเช็คระบบไฟทุกส่วนไฟสูงไฟเบรกไฟฉุกเฉินไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกด้วยนะคะ แต่ถ้าใครไม่มั่นใจตรวจเช็คเองไปเข้าศูนย์ให้ช่างตรวจเช็คให้ดีกว่านะคะ <laughs> อ่าทุกอย่างพร้อมแล้วงั้นเราก็เดินทางได้อย่างสบายใจแล้วก็
ปลอดภัยแล้วก็มีความสุขค่ะ
<laughs> ด้วยความปรารถนาดีจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกค่ะ